นะคะวันนี้ดิฉันมีมานำเสนอนะคะเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรนั่นก็คือยำส้มโอกระทงทองของดีเมืองชาละวันนะคะรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรมาติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ เจ้าของร้านนะคะคุณพี่สุกัญญาค่ะอายุ 48 ปีนะคะจากกลุ่มรักสุขภาพโพประทับช้างค่ะมีเมนูพื้นถิ่นของจังหวัดพิจิตรเป็นสูตรลับของเฉพาะกลุ่มนี้เลยนะคะนั่นก็คือยำส้มโอกระทงทองค่ะซึ่งจำหน่ายประจำนะคะอยู่ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรตลาดนี้เปิดทุกวันพฤหัสบดีนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่รู้สูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะนั่นก็คือการใช้ส้มท่าข่อยค่ะส้มโอท่าข่อยนะคะเป็นสินค้า GI ของจังหวัดพิจิตรลักษณะเด่นของเขานะคะนั่นก็คือเนื้อกุ้งสีชมพูนะคะรสเนี่ยเขาจะหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นเฉพาะตัวเม็ดของเขาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะถ้ามีเม็ดเนี่ยเม็ดเขาก็จะลีบให้ผลผลิตสูงค่ะแล้วก็ทนต่อโรคแล้วก็ศัตรูพืชด้วยส้มท่าข่อยนะคะมีสารสารหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะนั่นคือสารนารินจินนะคะเป็นสารที่ให้รสขมซึ่งพบได้ในส้มโอประโยชน์ของเขามากมายคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการลดระดับไขมันในเลือดนะคะและก็เพิ่มปริมาณอินซูลินให้กับร่างกายรวมถึงเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายของเราด้วยนะคะเพื่อป้องกันโรคนะคะเลือดออกตามไรฟันแล้วก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายอีกด้วยค่ะ
เมื่อเรานำส้มโอท่าข่อยนะคะ มาทำยำทำให้มีรสชาติที่อร่อย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของยำส้มโอกระทงทอง ในส่วนของเครื่องยำค่ะ เขาจะนำส้มโอที่เตรียมเอาไว้นะคะ ใส่กะละมังสแตนเลสเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาจำนวน 2 ช้อนโต๊ะ มะนาวครึ่งลูก ใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีมะพร้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ถั่วป่นอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กุ้งแห้งเนี่ยใส่ไปพอประมาณ ถ้าเกิดชอบมากก็ใส่มากนะคะ มีใบมะกรูดอีกพอประมาณค่ะ จากนั้นนะคะใส่กระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวพอประมาณ คลุกทุกอย่างที่พูดมาข้างต้นให้เข้ากันดี แล้วก็ทานคู่กับกระทงทองทำให้มีรสชาติที่กรอบอร่อยลงตัว โดยจะจำหน่ายนะคะเป็นชุดสามารถที่จะชิมได้ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรที่เปิดทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าเกิดว่าพฤหัสไหนไปแล้วกลัวจะไม่เจอโทรไปก่อนได้
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ 0931717993 กลุ่มรักสุขภาพบ้านโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะ